คุยกับน้องๆแล้วครับพี่
ว่าไงว่าไง
กระซิบกระซิบ
ผมก็ตกลงพี่ ผมจะไป
โอเคถ้างั้นก็คือ Thongsuk 25ใช่ไหมรวมพี่เป็น26
ครับ
ทีเนี้ยต้องให้ Thongsuk เลือกที่เหลือ ว่าอยากได้ใคร ที่มันจะพอ
ได้
เข้าแก๊ปเข้าวัดเข้าวากับพวกเราได้ แล้วก็เป็นคนที่เล่นได้อ่ะนั้น Thongsuk ต้องเลือกเอง
ไม่โหดเลยว่ะ
เออ
ใช่หรอมึงจะเอาขนาดไหนเนี่ย
คำว่าปัญญาอ่อนเว้ยพี่แบบไอ้ปัญญาอ่อนไอ้โง่
เขาไม่ได้ว่ากูปัญญาอ่อน
เออ
เขาบอกว่าโลกมันไร้สาระ
ใส่เพิ่มละ
ไม่อะไรสาระเลย
คำว่าไร้สาระมันยอมกันง่ายๆเลยเหรอวะ
ฟังวอสหน่อยแล้วไร้สาระแล้วล่ะ
เอาไงเรื่องวอชซิตี้ใครอยากไปบ้าง
คืออะไรอ่ะ
ไม่บอสหลายคนยังไม่รู้เรื่อง
ก็พาโบเขามาเสนอว่าเขาจะชวนเราไปทำ story กับโอเวอร์ที่วอซิตี้2 เดือน 2 เดือนเต็มนะเลยอยากถามว่าถ้าใครสนใจ อยากจะไปมั่งใช่เพื่อน
ได้หมดอ่ะ
เราก็ต้องปล่อยที่นี่ใช่ไหมครับบอส
ถูก
ก็ตีไปประมาณ2 เดือน หรืออยู่ต่อก็ได้ แต่ว่าอาจตีง่ายๆ2 เดือน แล้วก็ทรัพยากรมีเท่าไหร่เขาก็จะเล่นกับเราเท่านั้น ที่พี่พาโบบอกมาเอาแค่ไปไม่ไปก่อนแล้วก็รายละเอียดค่อยว่า
เอาไงดีวะคุณเมย์
ผมได้หมดอ่ะดิพี่เจสัน
เอางี้ดีกว่าใครไม่ไปยกมือ
2 เดือนนี่นับตั้งแต่เดือนหน้าเดือนแรกใช่ไหมครับ
นับตั้งแต่วันที่เรากำหนดว่าไปอะเราจะไปช่วงไหนเดี๋ยวเขาบอก
เดี๋ยวยังไม่รู้ช่วงอ่ะ แต่ว่ามันต้องไปคุยกัน
ไปครับ ไปครับ
แต่ถ้าไปอะมันต้องทิ้งที่นี่2 เดือนนะ
เขาบอกไม่ไปยกมือ เราจะยกมือทำไม
จิตสอน
นี้เราก็ข้ามเลย
โอเค
ไปครับไปครับ ไอ้เหี้ย
เราต้องปลดที่
เอางี้ต้องถามก่อน ทิ้งที่นี่2 เดือน3 เดือนเป็นไรไหมครับ คิดว่าประเมินก่อนครับ
ผมมองว่าผมเสนอนะ ถ้าเราทิ้งไปเราปล่อยเช่าได้นะ พวกจุดยา
ไม่
พวกอะไร
มึงจะไม่จะปล่อยมึงจะ
ปล่อยไปเลย
มึงจะไปปล่อยเช่าทำเชี่ยไม่มีใครมาอยู่จ่ายมาบอกมึงอย่างโง่เวอร์
อ้าวโดนด่าอีกแล้ว
ไม่
เอางี้ตอบคำถามแค่ว่าถ้าเราไปอะ
พูดได้ปล่อยเช่าไม่ได้เว้ยปล่อยเช่า
ไป2 เดือนอะ
สัตว์เราไม่อยู่
เราจะเป็นอะไรไหมแค่นั้นแหละ
คือ
อันนี้ถามใครอ่ะ
เขาเติบโตพี่
ไม่ผมถามทุกคนนะแต่ผม
ไม่เป็นไรอยู่แล้วถ้าผมตอบอ่ะ
กลับมาแก๊งอื่นเขาก็เริ่มตามทันผมว่าก็น่าจะกลับมาก็น่าจะสนุกนะถ้าถามอ่ะ
ถ้าถามผมอ่ะถ้ากลัวเรื่องตามทันเป็นไรไหมผมว่าไม่เป็นเพราะสุดท้ายแล้ว
มาก็ได้เล่นต่อเลยอ่ะ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มพวกมันเนี่ย
โอเค
โอเค
ขอบใจที่ฟาร์มมาให้อะไรอย่างเงี้ย
ไปครับไปครับ
งี้ก็ไปดิ
ไม่ถ้าพี่ฟาวถามเรื่องนั้นผมมองว่ากลับมา ถ้ามองเอาผมมุมผมมาก็คือกลับมามีแก๊งให้ฟาร์มเยอะขึ้นอ่ะทรัพยากรเขาแน่นขึ้น
ไปพี่จะไปก็ไปเหมือนกัน
ถ้าเรื่องนั้นอ่ะ
งั้นถ้าจะไปถ้าเราตอบตกลงว่าไปแล้วทิ้งตรงเนี้ยแล้วก็ก่อนไปเราก็ประกาศปล่อยจุดห้าไม่มีใครคุม
ปล่อยจุดห้าปล่อยปูน กลับมาเมื่อไหร่ค่อยคุม
กลับมาตีมั่ง <laughs> หมดแค่นั้นแหละ
แต่ทางกลับมาอาจจะเปลี่ยนด้วยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันหลังจากกลับมา
ต่อไปคือเรื่องคนนะพี่
หมายถึงยังไงครับโจ
จำนวนคน
สรุปตรงเนี้ยไปหมดถูกไหม
ใช่
โอเค
อ่ะใช่
บอสว่าไงอะบอส
อ่ะบอสไปไหมครับ
น้องๆอยากไปหมด
ไม่มันอยู่ที่บอสแล้วกันเอางี้ดีกว่าอยู่ที่บอสแล้วกัน
คนไม่มีปัญหาเดี๋ยวช่วยกันหาได้อยู่
แต่เขาฟาร์มหนักหน่วง
บอสพูดเลย
2 เดือน
ไม่
2 เดือน
ยัง
บอสไม่ต้องแบบลำบากใจอะเอาที่บอสเลยอยากไปหรือไม่อยากไป
เอาสบายใจดีกว่าบอส
ถ้าบอสเขาว่าไม่ไปก็คือเราก็ไม่ไปแต่ถ้าบอสเขาไปเราก็ไปคือสุดท้ายแล้วอะเราไปก็ไปด้วยกันอยู่ก็อยู่ด้วยกันแค่นั้นเอง
โถพี่
คือหนึ่งอะผมว่ากลัวเรื่องของเวลาของตัวผมด้วยไงกลัวผมไม่มีเวลามาช่วยน้องๆด้วยไงหนึ่งเลยนะ
ผมว่าเรื่องฟาร์มอ่ะมันฟาร์มแทนกันได้นะบอสบอสรอเล่น story อย่างเดียวดีกว่า
ผม
บอสรอมาแทงอย่างเดียวอ่ะ
น้องๆอยากไปก็ไปไปก็ไปสรุปไป
เดี๋ยวก่อนก็ได้มันมีคนไม่อยากไปหรือเปล่า
มีคนไม่อยากไปหรือเปล่ากูอยากรู้นี่ใครไม่อยากไปบ้าง
ใครไม่อยากไปยกมือ
พี่ใหญ่
วางมือเลยพี่อ่ะ
อ้าย
อย่าเพิ่งแล้วมันมีใครไม่อยู่ตรงนี้อีกต้องไปถามอีกนะ ตรงนี้มันไม่ครบปะ
ไอเหนือ
ใช่ครับไม่ครบ
มา
ไอเหนืออยากไปอยู่แล้ว
กลัวตัดออกไปได้เลย แต่ทีเนี้ยท้าเช็คคนอื่นดีกว่าว่า คนที่มีเวลาไปแล้วเต็มที่ไหมอะไรเงี้ย
ไม่ใครไม่ไปยกมือเห็นมากมากกว่า
ไม่หรอกสุดท้ายแล้วถ้ากูไม่อยากไปบอสให้กูไปกูก็อยากไป
มึงต้องไปอยู่แล้วใหญ่โต
ถูกถูกถูกพี่ออนถูก
แต่ว่าเราต้องไปฟาร์มกันหนักเลยนะเว้ยทุกคน
ปกติก็ฟาร์มหนักอยู่นะบอสที่นี่
บอส
ไม่แต่ที่นู่นก็ต้องเป็นแบบ ถ้าฟาร์มหนักก็หนักหนักแบบหนักจัดเลยอะ
คือที่นู่นมันจะไม่มีที่นู่นมันมีโจรอะ
มีที่นู่นมีโจรด้วยใช่
ฝึก survival จัดอะ ไม่แต่มันก็จะมี
ก็ไปลองโดนหน่อย
ไม่แต่มันมีรสชาติมากกว่า ง่าย
เออแต่มันก็มีรสชาติดีนะ
เราถ้าเราอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่ก็นี่แล้วพี่
แต่ส่วนใหญ่ปกติโจรมันจะไม่ค่อยปล้นเป็นกลุ่มใหญ่ปะ
เออ
ไม่พี่ถ้าเขาเอา
มันปล้นพี่กลุ่มใหญ่ก็ปล้น
เหรอเฮีย
เขาจะเอาอะ
ยกดงเหรอ
เขาไม่เลือกอะพี่พี่เปา
ทั้งดงเลย งัดลงงัดรถเอาหมดอะ
ๆเหลี่ยมมันต้องมีมากขึ้นอะ ของในตัวอะไร
ถ้าจะไปอ่ะผม ดูแนวทางมาคร่าวๆคือ ถ้าจะไปอ่ะอย่างเช่นแบบตกปลาเนี่ยการเช่าเรือแก๊งใหญ่ๆอะมันคุ้มครองเราอยู่
ถ้าไปแล้วคุยไปอาร์ตไป
เช่าโอ
เรื่อง
เช่า โอเวอร์
ไปตีกับโอเวอร์เช่าโอเวอร์เหรอพี่
ก็เขาทำท่าเรือไม่ใช่เหรอ
สุดท้ายแล้วว่าอันนี้กูพูดตรงนี้เลยนะสุดท้ายแล้วว่า ตอนเขามานี่ล่ะ เราก็ไม่ได้ไปกดเขาถูกปะล่ะ
ใช่
เราก็แบบคุยกับเขาแบบแฟร์ๆว่าเออเราไม่ยุ่งกับเขา ไปนู่นเราก็เขาก็ทำแบบเดียวกันนี่แหละโอเวอร์มันแฟร์อยู่แล้วเบื้องต้นอ่ะ
ใช่ใช่แต่ทางนู้นจะฟาร์มยากกว่าเพราะมันมีปล้น
ไม่แต่เรื่องปล้นอ่ะผมว่าถ้าไปคุยกับแก๊งใหญ่ๆจริงๆอ่ะเขาอาจจะคุ้มครองเราได้ ผมว่าเรื่องพวกนั้นมันไว้ก่อนดีกว่า
ไอเรื่องแบบปล้นอ่ะ ถ้ามันโดนก็ช่างมันเถอะเป็นเล่ห์เหลี่ยมเว้ยคิดมากสุดท้ายแล้ว เรามีปากฉลามอะเราก็อาจจะไปปล้นก็ได้ไอ้เหี้ยวันนี้กูเบื่อว่ะให้เกียรติฟาร์มว่ะบอสนำทีมไปปล้นเงี้ย
เราถ้าปล้นเจอตออะไรตอน
ก็ได้มัน
กว่าจะถึงโอเวอร์ไอ้เหี้ย
ถ้าปล้นเจอสื่อขาวก็เออละคานแล้วเข้าไปโทษครับโทษครับ
เราก็เหมือนต้นไผ่เหรอวะใช่ไหมล่ะที่ลูกตามลม
มาน้องชายเล็กมาแล้วเหรอ
ไปสู้ทุกคนเราสู้อยู่แล้ว
ไอเหนือรู้ไอเหลือรู้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวครับ
ไปไม่ไป
ไปไหนอ่ะ
วอซิตี้
มันตื่นยังอ่ะ
มาใส่ชุดนอน
ครับ
เฮ้ยใส่ชุดนอน
ประชุมเรื่องไปวอตอยู่เนี่ยเขา
ว่า
ไปหรือไม่ไปมึงอ่ะ
ปฏิเสธได้เหรอ
เฮ้ย
เอาตามใจมึงอ่ะ
ตามใจอ่ะ
คามาโชเราอ่ะ
ไม่จะตัดกันเล่นดิเพิ่งดิ
เอาเราคำตอบประมาณเนี้ย
เออ
ไปดิ
เอาง่ายๆคือให้บอสเคาะดีกว่าหลักๆคืออยากให้บอสเคาะมากกว่าเพราะบอสเป็นบอสเราอะหัวหน้าแก๊งอะ ถ้าบอสแบบจะพาเราไปสนุกก็ไปถ้าบอสแบบสุดท้ายแล้วถ้าบอสจะตัดสินใจเลือกเราลงแบบจุดต่ำสุดมันก็ การตัดสินใจของบอสอะ
ด่าบอสปะเนี่ย
เรามาอยู่ตรงนี้ก็เพราะบอสไม่ใช่เหรอ
ถูกครับ
ประสบการณ์ล้วนพี่ได้หมดเลย
นั่นแหละให้บอสตัดสินใจเลยว่าไปหรือไม่ไป
เฮ้ย
เราถ้าบอสตัดสินใจแล้วเราค่อยมาถามคนในแก๊งว่า เป็นไงอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเราก็เลือกคนได้ไง นั่นแหละบอสเคาะเลย
ไปก็ไป ลุย
โอ้อยากลุยกันมากบ้างเนี่ยสัตว์
อ้าวไอ้สัตว์เรา
สู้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 
สู้ผม24อยู่ละ
เขาแต้มบุญเท่าไหร่นะ
มึงอยากลุยกันมากปะเนี่ย
อะไรนะอะไรนะบอส
ไม่เห็นใครอยากไปเลย
ที่นั่นแหละ
แต้มบุญ
2,000 บวก
ไม่ชัวร์ต้องไปเดี๋ยวไปหาข่าวกันดีกว่า
เอาง่ายๆคือ เอาตรงนี้เราชี้แจงบอสตรงนี้เลยนะ คือถ้าแบบว่า คนที่แก๊งเราอ่ะ25 คนเนี่ยหลักๆคือคนที่แบบ โรงงานนรกจริงๆอ่ะมันเข้าตอนหลัง รีเซิร์ฟเลยอ่ะผมคิดว่า point แบบ1,000 2,000มันก็ได้อยู่ ถ้าแบบจดใจจ่อเข้าเลยนะ แต่ถ้าคนที่มีเวลาน้อยอย่างบอสเนี้ยหรืออย่างเฮียอย่างเงี้ย อาจจะมาช่วยได้วันหนึ่งไม่นะไม่เยอะอ่ะก็อาจจะเยอะกว่าคนอื่นหน่อยแค่นี้
ไม่ต้องซีเรียสเรื่องพอยไม่ต้องซีเรียส
เดี๋ยวให้ใหญ่โตไปถามลูกพี่ก่อน
เดี๋ยวผมจัดการเองต้องซีเรียสเรื่องพอยต้องซีเรียส
ลูกพี่เลยเหรอน้องชายเล็กคนนั้นนะ
น้องชายเล็กคนนั้นเหรอ
เอออย่าเอ่ยชื่อเดี๋ยวเขาแทงผม
สาผมอะนะ เดี๋ยวให้ใหญ่โตไปหาข้อมูลได้มันไม่ยากหรอก
ใช่ใช่บอสจะไปด้วยกันปะล่ะ พาไปเจอ
บอสก็มีไวริสถาวรที่แล้วที่นู่นแล้วอ่ะ
บอสไปเจอปะล่ะ
เออไป ไปก็ไป
บอสไปชิมลาง
ไปฝากตัว
ฝาก
กูเอ้ยใหญ่โตกูไปด้วย
พี่ชายใหญ่มาแล้วครับ
แล้วถามว่าเดือนครึ่งเราจะได้ปืนเหรอวะพี่
พี่ชาย
ไม่
ถ้าเราไม่มีปืนเขาไม่ใช้ปืนนะครับ
ตู้เท่าที่ไหว
บอสเราพี่พัมไม่ต้องสนใจดีกว่าว่าเขาจะใช้อะไรอ่ะคือสุดท้ายแล้วถ้าเราแบบ โรงงานนั้นจริงผมว่าอาจจะขึ้นได้หนึ่งกระบอก
ปืนกระบอกเท่าไหร่วะ
8 ล้านครับขั้นหนึ่ง
คนอย่างเดียวอ่ะ
ปืน
คนอย่างเดียวอ่ะไม่ยิงไม่ล่วงรถ
เชื่อ
ผมคิดว่าอาจจะขึ้นได้หนึ่งกระบอกนะ ถ้าแบบ
ผมว่าเราต้องอาวุธพื้นฐานให้ครบก่อนอ่ะแล้วค่อยไปว่าเรื่องปืน
ใช่ใช่ผมว่าไม้มีด
ถ้าไปจริงๆอ่ะต้องวางแผนฟาร์มวางแผนอะไรเยอะเลย
ไม้ต้องตีเป็นไม้พูเลย
มันเข้าใจครับยืดเวทีแต่คือมันยากอยู่ครับ
ไม้ผู้แดงทุกคนเลย
มันยาก
โอ้โหแล้วเราคนเล่นไม้
ใช่
เยอะ
มันตีเป็นมาเชพี่
เมนไม้ก็คือต้องไม้พูเลยอะ
กี่คนนะ
เมนมีดก็ต้องมีด
ต้องคัดเมนไม้จริงๆนะ
ใช่ไม้ผู้แดงกันถึงประมาณ 25M พี่
อ่ะถ้าสมมติเคาะไปเนี่ยเราต้องมาวางแผนละเหนื่อยละ
25M เลยสัตว์ช่วยแย่
ไม่มันอาจจะแบบติดก่อนก็ได้มันอยู่ที่ดวง
ผมคิดว่าเรา
เปล่าที่นู่นเป็นแรกเลยครับพี่วัน
ไม่ดวงตีอันแรกๆไม่ใช่เหรอ
ใช่ต้องแลกเลยไม้ผู้แดงอะพี่แล้วก็บูปินต้อง
ใช้ อันนั้นผมว่าว่ากันทีหลังดีกว่า
เอางี้ครับวันเนี้ยตัดสินใจไปใช่ไหมครับวันเนี้ยลองให้คนที่มีที่นู่นอะไปหาข้อมูลหน่อยดีไหม
ได้เดี๋ยวผมไป
ทำอะไรบ้าง
survey ก่อน
ไออาวุธอะไรอย่างเงี้ยอะไรบ้างแล้วลองวางแผนดูครับแล้วก็หาคนปะ
จริงๆที่เผาเรื่องรายละเอียดที่นู่นมันไม่ยากครับคืออย่างผมอะอย่างผมก็มีครอบครัวที่นู่นมันง่ายอะ
ใช่
เรื่องข้อมูลอะไรใหญ่โตก็มีมันง่ายไม่ไอ้พวกนั้นมันหาได้
ผมอะขับรถแพกระสุนในเมืองมาแล้วนะบอกให้
รุ่นอะไรว่าไปพี่ชายใหญ่
ไม่เอาต้องใช้เล็ก
น้องชายกลาง
เรื่องคนนะ
อ่ะอันเนี้ยเรื่องรายละเอียดต่างๆอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ที่สำคัญที่สุดต่อมาก็คือเรื่องคนอีก15คนเฮ้ยใจเย็นนิดหนึ่งนะ
เฮ้ยอย่าต่อยเล่นดิ
ใจเย็นน้องชายเล็ก
มึงต่อยสองคนเลยเหรอวะ
ตั้งใจต่อยมั้ง
อ่ะคือตอนเนี้ยจะมี15คนอ่ะจะเอาพี่พาโบไปด้วยคนหนึ่งเท่ากับไข่อีก14
ยังไงต่อ
ให้พาโบไปเลย4คนเลือกมา
อ่ะที่อันนี้เสนอก็คือให้พี่พาโบเลือกเองมาเลย4คนแล้วเราคัดอีก10คนไปคัดด้วยความสมัครใจ
ครับ
มันมีเกณฑ์อยู่อะมันไม่ยากหรอกเกณฑ์คัดอะ
พี่มีชื่อในใจปะ
ฮัปเปอร์ คือ
วาดี้
คิดเหมือนผมเลย
งั้นเราไปทีละแก๊งไหมล่ะพี่เราต้องไปหาไปถามเขาใช่ไหมพี่
ผมเสนอเดนิสครับ
จริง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 น้อง
เดนิสอยู่แก๊งเราอยู่แล้วไอ้เหี้ย
แล้ว
ไร้สาระ
อีกก็ถูกอีก
บิลีฟ
บิลีฟมึง
ไอ้ลำ
เป็นการเป็นการหน่อยเนาะ
อบอุ่นไหมอบอุ่นไหม
ไอ้ลำ
อบอุ่นมีเต้าหู้ไหม
หลังเขาเป็นบอสแล้วอะดิพี่
เดี๋ยวไปคัดอีกที
ต้องถามเขาว่าเขาจะ
เอ้ยไอ้ลำต้องไอ้ลำไปด้วย
ไอ้ลำไอ้ลำไอ้ลำ
ผมอยากจะเสนอไอ้นั่นนะไอ้หัวดำที่มาอยู่
ผมเสนอคนหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ไอ้แมงมุมอ่ะมันชื่ออะไรวะ
ได้ไหมพี่
ไอ้ชานินเหรอ
ชานิน
เออ
มันเก่งนะพี่ชานินอ่ะ
ใช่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 
ชานินเก่งอยู่ผมเสนอคนหนึ่งได้ไหม
ไม่เดี๋ยวเรา
พี่ชายผมเอง
เดี๋ยวเราอะเสนอเราชื่อมาแล้วลิสเรียกมาคุยเลยง่ายกว่าไหม
ง่ายกว่า
แล้วก็ถามความสมัครใจเลยอ่ะไม่ต้องชนะสร้างความประทับใจใช่ครับ ไปหาพี่พาโบเลยปะล่ะ เรื่องกำหนด
ว่าก็ดีนะ
การกำหนดวันอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรยังไงเรื่องคนเรื่องอะไร
ไปแล้วเดี๋ยวผม
ฟังนะ
โดนบังคับ
เนี่ยไป
เอ้ยเอ้ยน้อง
บอส
เพื่อน
บอสพูด
ฟังไงโตนบิลิฟ
ไปอ่ะถ้าไปหาทุกคนเนี่ยแหละแล้วเวลาถึงเวลาที่พูดให้บอสพูดพอ
ครับ
ดีเงียบๆสำรวมแค่ไป
ถ้าเสริมอาจจะเป็นใหญ่โตเสริมอย่างเดียวกูว่าฟังคนอื่นฟังหมดนะไม่ต้องแหลม
ครับ
โอเค ไปพี่ว่างก่อน
A few moments later.
ไม่ต้องกลัวต่อยคนอื่นด้วย
ตกใจเลยมาถึง
COP 2อ่ะ
อะไรเลข
แซวไม่ได้เลย
ถ้าเหรอ
ยังไงสิ
เดี๋ยวดูฮะ
ได้เจอแล้ว236
พี่เหวงว่าไง
เออมันจะกอดอกแล้วมันจะเดินไม่ได้มันต่อยคนอื่นด้วย
คุยกับน้องๆแล้วครับพี่
ว่าไง
กระซิบกระซิบ
ผมว่าตกลงพี่ผมจะไป
โอเคถ้างั้นก็คือ Thongsuk 25ใช่ไหมรวมพี่เป็น26
ครับ
ทีเนี้ยต้องให้ Thongsuk เลือกที่เหลือ ว่าอยากได้ใคร ที่มันจะพอ
ได้
เข้าแก๊ปเข้าวัดเข้าวากับพวกเราได้แล้วก็เป็นคนที่เล่นได้อ่ะงั้น Thongsuk ต้องเลือกเอง ดีไหมดีกว่าไหม
ดีครับดีก็ได้ครับ
โอเคถ้างั้นก็หลังจากนี้คือ Thongsuk ก็ต้องเป็นคนลองคัดหาดูว่าจะเป็นใครยังไงแล้วเดี๋ยวถ้ามันได้เรียบร้อยครบ40มาบอกพี่ทีหนึ่ง
ได้ครับ
โอเคครับ
ได้ครับเดี๋ยวเอาเวลาไปหาคน
ช่วงนี้ก็เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีจะได้ไปติดตามกันต่อกับ Thongsuk ด้วยว่าคุณเลือกใครประมาณนี้ครับได้เลยเดี๋ยวพี่เดินเรื่องตรงนี้ต่อให้
โอเคครับพี่
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สู้นะครับ Thongsuk
ทุกคนช่วงนี้ห้ามหาเรื่องใครก่อนนะ พักก่อนนะน้องๆ